สวัสดีครับ รุ่งครับจาก YouTube Channel ที่ดินถูกทำเลดีหนึ่งห้าเก้านะครับอันนี้ รุ่งครับพาทุกท่าน มาชมที่ดินนะที่ดินติดถนนลาดยางอย่างนี้นะครับนี่ ติดถนนลาดยางแบบนี้เลย นะครับ ไฟฟ้าที่ท่านเห็น ไฟฟ้าประปาผ่านหน้าแปลงนะครับแปลงนี้สวยงามมากนะครับท่านดูนะครับทางนี้นะครับ เส้นสุวรรณศรจะอยู่ตรงนี้ถนนสุวรรณศรนะครับเข้าจากถนนสุวรรณศรมาแปลงนี้เนี่ยห้าร้อยเมตรเท่านั้นนะครับแล้วตรง แยกเข้ามาเนี่ยก็จะมีปั๊มปตทนะครับปั๊มปตทบ้านนานะครับ ตรงนั้นมีทุกอย่างนะครับเซเว่นปั๊มปตทนะครับสะดวกมากแปลงนี้นะครับสะดวกมากนะครับ พิกัดดีนะครับห่างตัวตัวอำเภอบ้านนาเนี่ยประมาณสักสามกิโลนะครับสามกิโล นะครับเข้าตัวเมืองก็ประมาณสักสิบกิโลนิดๆนะครับลุงครับ มีที่ดินแปลงนี้ ขายนะครับแปลงนี้ติดถนนลาดยางแบบนี้หน้ากว้างห้าสิบเมตรลึกหนึ่งร้อยเจ็ดสิบกว่าเมตรนะครับ นี่ ท่านเห็นด้านนี้นะครับและหน้าที่ดิน ไม่ได้ต่ำกว่าถนนลาดยางมากนะครับต่ำกว่าถนนลาดยางประมาณสักแปดสิบเซนนะครับ หน้ากว้างสวยนะครับเหมาะสำหรับนักลงทุนนะครับเหมาะสำหรับนักลงทุนหรือว่าท่านซื้อเก็บซื้อเก็งกำไรนะครับ ลุงครับขายในราคาถูกกว่าข้างเคียงแน่นอนมาสืบได้เลยถูกกว่าข้างเคียงแน่นอนซอยมาบช้างนะครับตำบล บ้านนาอำเภอบ้านนาจังหวัดนครนายกนะครับนี่แปลงนี้เลยนะครับ แปลงนี้สวยงามมากนะครับถมไม่เยอะนะครับแปดสิบเซนนะครับลุงครับเปิดขายในราคาพิเศษนะครับ เก้าแสนเก้าหมื่น บาทต่อไร่เท่านั้น เก้าแสนเก้าหมื่น บาทต่อไร่ท่านฟังไม่ผิดนะครับมาสืบราคาแถวนี้ได้เลยถูกกว่าข้างเคียงแน่นอนครับนี่ครับเหมาเหมากันไปเลยสำหรับนักลงทุนนะครับที่มาแบ่งขายหรือว่าท่านจะซื้อเก็บซื้อเก็งกำไรนะครับซื้อเก็บไว้นะครับให้ลูกให้หลานนะครับเป็นมรดกได้เลยนะครับถูกๆมากนะครับแม่ มีวิวเขาให้เห็นด้วยนะครับมีวิวเขานั่นนะที่ด้านเห็นนะ ด้านหลังนะครับนะมีวิวเขานะครับใกล้ตัวอำเภอบ้านนาใกล้เมืองนะครับไปน้ำตกศรีกระอางนะครับก็ไม่ไกลนะครับไปเที่ยวน้ำตก น้ำตก อะไรนะน้ำตกนางรองน้ำตกวังตะไคร้อะไรต่างๆเนี่ยก็ไม่ไกลนะครับเกือบสามสิบกิโลเท่านั้นนะครับ ตั้งอยู่ตำบลบ้านนาอำเภอบ้านนาจังหวัดนครนายกนะครับ ทักมานะครับ เก้าแสนเก้าหมื่น บาทต่อไร่นะครับมาคุยมาเจรจากันได้เลยลุงครับจัดการให้นะครับค่าใช้จ่ายในการโอนจัดการให้หมดเลยนะ นี่ครับติดถนนลาดยางแบบนี้เลยสวยงามครับ